Hello, good afternoon everyone. Today we will learn new unit. สวัสดีค่ะนักเรียน สวัสดีตอนบ่ายนะคะ วันนี้เรามาเรียนเกี่ยวกับหน่วยการเรียนรู้ที่ หก นั่นเองหรือ Unit six. Unit six topic is time to eat. ในหน่วยการเรียนรู้ที่ หก นะคะ หัวเรื่องนะคะก็คือ time to eat. Time is mean in Thai เวลา Eat it mean in Thai กิน รับประทาน เราเอาทั้งสองคำนี้มารวมกันก็จะเป็นเกี่ยวกับเวลาของการกินนั่นเอง มาค่ะ เป็นการไม่เสียเวลานะคะ I have a video clip for you. วันนี้ครูนะคะก็มีวิดีโอคลิปที่เกี่ยวกับเวลามาให้นักเรียนได้ลองฟังนะคะว่าเวลาสามารถพูดอย่างไรได้บ้าง วิดีโอคลิป is about is time นะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เราก็มาเริ่มฟังกันเลยดีกว่าค่ะ one two three let's go.
Hello everybody, welcome to English on Air. วันนี้นะคะเราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่วงของวิชาภาษาอังกฤษของนักเรียนชั้นป .สี่ นะคะ วันนี้นะคะเราจะเรียนกันในเรื่องของ telling the time telling the time ก็คือการบอกเวลานั่นเอง การบอกเวลาในภาษาอังกฤษเนี่ยจะมีเยอะมากหลากหลายแบบเลย คือเขาแบบใช้บอกเยอะมาก เดี๋ยวมีคำศัพท์ให้นิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันก่อน คำศัพท์คำแรกนะคะต้องมีแน่นอนคำว่า o'clock o'clock ก็คือคำว่านาฬิกา นาฬิกาตัวนี้เนี่ยจะหมายถึงคำลงท้ายอย่างเช่นคำว่า สิบ นาฬิกา เก้า นาฬิกา แปด นาฬิกา ก็คือเป็นหน่วยของคำนั่นเองเนาะ ไม่ใช่ตัวนาฬิกานะคะ ถ้าตัวนาฬิกาเนี่ยจะเป็นคำว่า clock ก็คือนาฬิกานั่นเอง ต่อไปคำว่า hour ที่แปลว่าชั่วโมงนั่นเอง ต่อไปคำว่า minute minute ที่แปลว่านาทีนะคะ Next คำนี้อาจจะเป็นตัวที่เราจะใช้เรียนกันในวันนี้ก็คือคำว่า a quarter past a quarter past คือผ่านมาแล้ว สิบห้า นาทีนะคะ เราจะใช้ในประโยคยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะคำต่อไปคำว่า half half ก็คือ สามสิบ นาทีหรือว่าครึ่งชั่วโมงนั่นเองเนาะ half คือครึ่งหนึ่ง หนึ่งชั่วโมงอ่ะมี หกสิบ นาที ใน หกสิบ นาทีอ่ะแบ่งครึ่งเป็นเท่าไหร่ สามสิบ นาทีนะคะ นั่นก็คือครึ่งชั่วโมงนั่นเองคำศัพท์เนี่ยก็จะมีทั้งหมด ห้า คำนะ วันนี้เนี่ยเราจะเรียนกันทั้งหมด สาม แบบนั่นก็คือตรงตัวเลย แล้วก็อีกอันนึงก็คือเป็นที่แบบผ่านมา สิบห้า นาที แล้วก็อันที่เป็น สามสิบ นาทีจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ แบบแรกนะคะก็คือคำว่า o'clock ที่แปลว่านาฬิกา ตัวนี้เนี่ยจะเป็นแบบตรงตัวนะ อย่างที่คุณครูบอกนะคะ ก็คือ สิบ นาฬิกา สิบเอ็ด นาฬิกา เก้า นาฬิกา แปด นาฬิกา โดยเราเนี่ยจะใช้ประโยคที่บอกว่า it is อันนี้คือตัวย่อเนาะ it is ก็อ่านเป็น is is แล้วใส่จำนวนเวลาก็คือเวลาตอนนั้นแหละที่มันตรงตัวเนาะ ก็คือ is แล้วก็เวลา แล้วก็ใส่คำว่า o'clock ตัวอย่างเช่น อันแรกนะคะ สิบ นาฬิกา อันนี้คือ สิบ นาฬิกาตรงเลยเนาะ เราก็จะอ่านได้ว่า it's ten o'clock it's ten o'clock อันนี้นะคะเป็น ห้า นาฬิกาเนาะ ก็คือ ห้า นาฬิกาตรงๆเลยก็อย่างเช่น ห้าโมง ห้าโมงเช้าหรือ ห้า โมงเย็นแบบเนี้ย เราก็จะเรียกได้ว่า it's five o'clock it's five o'clock ก็คือ ห้า นาฬิกานั่นเอง ถ้าเป็น สอง นาฬิกาล่ะ เราจะพูดได้ว่าไงคะ It's two o'clock คำว่า o'clock เนี่ยจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อตัวเลขนั้นเนี่ยมันคือเวลาที่ตรงเป๊ะๆ ก็จะเปลี่ยนแค่ตรงตัวเลขเท่านั้นเองนะคะ อย่างเช่น สี่โมง สี่นาฬิกาเนี่ยเราก็จะพูดได้ว่า it's four o'clock it's three o'clock อย่างนี้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนได้เลย ต่อไป a quarter past a quarter past คือผ่านไปแล้ว สิบห้า นาทีเราจะใช้แบบไหน ตัวอย่างรูปนี้นะคะ อยู่ที่ เก้านาฬิกา เข็มสั้นชี้ไปที่เลข เก้า เนาะ เก้านาฬิกา และเข็มยาวเนี่ยชี้ไปที่เลข สาม นั่นคือเท่าไหร่เอ่ย ห้า สิบ สิบห้า ก็คือ สิบห้า นาทีนั่นเองนะ เราจะบอกว่ามันผ่าน เก้าโมงมา สิบห้า นาทีแล้ว เราก็จะพูดได้ว่า it's a quarter past nine it's a quarter past nine ก็คือผ่านมาแล้ว สิบห้า นาทีนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่ หกนาฬิกาสิบห้า นาทีนะคะ เราก็จะพูดได้ว่า it's a quarter past six it's a quarter past six จากเวลา หกนาฬิกาเนี่ย ตอนนี้เนี่ยผ่านมาแล้ว สิบห้า นาทีนะคะ เราก็จะสามารถที่จะบอกหรือว่าใช้คำนี้เนี่ยในการบอกได้เลยนะคะว่าถ้าผ่านมาแล้ว สิบห้า นาทีเนี่ยเราก็สามารถที่จะพูดได้ว่า it's a quarter past แล้วเราก็ใส่ตัวเลขที่เป็นชั่วโมงเนี่ยไว้ข้างหลัง เพราะว่ามันเพิ่งผ่านมาแค่ สิบห้า นาทีอะไรแบบเนี้ยเราก็สามารถใช้บอกได้เลยนะคะ ต่อไป half นะคะ ก็คือ สามสิบ นาทีหรือว่าครึ่งชั่วโมงที่เราใช้เรียกกันนั่นเองเนาะ เราก็จะใช้ is half past is half past แล้วก็ตามด้วยจำนวนเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าใช้แบบไหน ตอนนี้นะคะ เป็นเวลาเท่าไหร่เอ่ย สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ เราจะพูดได้ว่ายังไงเอ่ย It's half past ten คือผ่านมาแล้ว สามสิบ นาทีนะคะ ก็คือ สิบโมงครึ่งนั่นเอง สิบโมงสามสิบ นะคะ เราจะอ่านตัวที่น้อยกว่า เพราะว่ามันยังไม่ถึงนะ อย่างเช่น อันนี้เนี่ย สิบโมงครึ่ง เข็มยังอยู่ที่เลข สิบ อยู่เลยนะคะ ยังไม่ไปที่ สิบเอ็ดโมงเนาะ เราใช้คำว่า half กับที่เป็น สิบโมงครึ่ง เก้าโมงครึ่ง แปดโมงครึ่ง อะไรแบบนี้นะคะ อ่ะ ตัวอย่างต่อไป ตอนนี้เข็มสั้นนะคะ อยู่ระหว่างเลขอะไรเอ่ย ตอนนี้เข็มสั้นอยู่ระหว่างเลข สี่ กับเลข ห้า เราจะใช้เลขไหนเอ่ย มันยังไม่ถึงเลข ห้า เพราะฉะนั้น ตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่คะ สี่นาฬิกาสามสิบนาที เราจะใช้คำว่า half ในประโยคได้ว่า it's half past four ต่อไปนะคะก็จะเป็นตัวนี้ อะไรเอ่ย เข็มสั้นชี้ไปที่เลขอะไรคะ มันเลยเลขเจ็ดไปแล้ว แต่ว่ามันยังไม่ถึงเลขแปด เพราะฉะนั้นเราก็ยังไม่นับนะคะ เพราะว่าเข็มสั้นเนี่ยเราจะปัดลง เข็มสั้นเนี่ยเราปัดลงเลย ยังไม่ถึงเลขแปด เราอ่านว่าอะไรเอ่ย เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ใช้คำว่า half ได้ว่า it's half past seven it's half past seven เดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกรอบหนึ่งนะคำว่า o'clock คืออะไรเอ่ย ตัวที่ใช้บอกเวลาที่เป็นเลขอะไรเอ่ย เลขศูนย์ศูนย์ตรงตัวก็คืออะไร เจ็ดโมง แปดโมง เก้าโมง สิบโมง ตัวนี้ใช้คำว่า o'clock ก็คือ two o'clock four o'clock five o'clock อันนี้ก็คือตรงตัวเลย แล้วถ้าเป็นผ่านไป สิบห้า นาทีล่ะ ใช้คำว่าอะไรเอ่ย ก็จะใช้คำว่า a quarter past a quarter past อย่างเช่น ตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาเท่าไหร่ เก้านาฬิกาสิบห้านาที เราก็จะพูดได้ว่า it's a quarter past nine it's a quarter past nine และคำว่า half คือผ่านมาเท่าไหร่เอ่ย half คือเท่าไหร่ ครึ่ง ครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งเราก็จะสามารถพูดได้ว่า it's half past ten it's half past seven it's
อ่ะ อันนี้ก็ได้จบกันไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับคลิปวิดีโอให้นักเรียนได้ลองฟังใช่ไหมคะว่า o'clock นี่คืออะไร o'clock คือนาฬิกา hour คือชั่วโมง minute นาที a quarter past ก็คือการผ่านมาแล้ว สิบห้า นาที อันสุดท้ายอ่า half past ก็คือเป็นการผ่านมาแล้ว สามสิบ นาทีนั่นเอง มาดูค่ะ อันนี้ listen point and say ให้นักเรียนนะคะ ฟังแล้วก็ได้ลองพูดตามนะคะว่ามันแปลว่าอะไรคืออะไร มาค่ะ คนแรกเดี๋ยวครูพูดก่อนเนาะ What time do you eat breakfast? What time do you eat breakfast?
อ่ะคนตอบผู้หญิงตอบ answer I eat breakfast at half past seven. Half past seven half นี่คืออะไรคะ ครึ่งชั่วโมงใช่ไหมคะ หรือ สามสิบ นาทีนั่นเอง ก็เป็นง่ายๆก็คือเจ็ดโมงครึ่งนั่นเองอ่ะดูจากนาฬิกาใช่ไหมคะว่าเข็มยาวเนี่ยชี้อยู่ที่เลข หก ส่วนเข็มสั้นเนี่ยอยู่ระหว่างเลข เจ็ด กับเลข แปด ซึ่งมันยังไม่ใช่เวลา แปดโมงใช่ไหมคะ ถ้า แปดโมงเนี่ยมันจะอยู่ที่เลข แปด อันนี้ก็คือยังอยู่ในช่วงระยะเวลา เจ็ดโมงนั่นเอง เราก็จะพูดว่า I eat breakfast at half past seven ก็คือฉันกินข้าวเช้าตอนเวลา เจ็ดโมงครึ่ง ผู้ชายถามว่า What time do you eat breakfast คือคุณเนี่ยทานอาหารเช้าตอนไหนนั่นเอง มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ อ่า look at a, a clock ให้ดูที่นาฬิกานะคะ นาฬิกานี่คือกี่โมงคะ เที่ยงตรงใช่ไหมคะ เที่ยงตรงก็คือหรือ สิบสองโมงตรงนั่นเอง ผู้หญิงถามค่ะ A girl say what time do you eat lunch What time do you eat lunch คุณเนี่ยกินข้าวกลางวันตอนไหน Lunch L U N C H lunch แปลว่าอาหารกลางวันนั่นเองค่ะ The boy say the boy answer I eat lunch ตอนไหนคะ ถ้าเป็นเวลาแบบตรงเป๊ะๆ อย่างเช่น อ่า เจ็ดโมงตรง แปดโมง เก้าโมง สิบโมง สิบเอ็ดโมง สิบสองโมงเนี่ย เราจะใช้คำลงท้ายว่า o'clock นั่นเอง o'clock ก็คือแปลง่ายๆ คือเป็นเวลาแบบตรงเป๊ะๆ ก็คือ สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น ผู้ชายก็จะตอบว่า the boy answer I eat lunch at twenty อ่ะ I eat lunch at twelve o'clock twelve o'clock ก็คือในฉันกินข้าวกลางวันเนี่ยเมื่อตอนเที่ยงตรงนั่นเอง ดูนาฬิกานะ อันนี้คือเที่ยงตรงเราจะใช้คำท้ายว่า o'clock ส่วนอันเมื่อกี้มันเป็นเจ็ดโมงครึ่งใช่ไหมคะ เราก็ใช้เป็น it's half past seven นั่นเอง อ่ะ มาดูอีกอันนึงค่ะ อันนี้ The boy say what time do you eat dinner What time do you eat dinner คุณเนี่ยทานข้าวเย็นตอนไหน อ่ะ look at a อ่า look at a clock ดูที่นาฬิการูปภาพนาฬิกานะคะ อันนี้คือกี่โมง อยู่ในระยะเวลาหกโมงเย็นใช่ไหมคะ เพราะว่าเข็มสั้นนะอยู่ระหว่างเลขเจ็ดกับเลขหกเนาะ ก็คืออยู่ในระหว่างหกช่วงเวลาหกโมง หกโมงกับอีกเท่าไหร่คะ หกโมงครึ่งนั่นเอง หกโมงครึ่งเราก็จะพูดว่า is อะไร is half past six ใช่ไหมคะ มาดูกัน What time do you eat dinner? คุณทานรับประทานอาหารเย็นเนี่ยตอนไหน ผู้หญิง A girl answer I eat dinner at half past six. Half past six ก็คือฉันรับประทานอาหารตอนเย็นเนี่ยตอนหกโมงครึ่งนั่นเอง half นะคะ H A L F half past ก็คือ สามสิบ นาฬิกาหรือว่าครึ่งชั่วโมงนั่นเอง มาอ่ะนักเรียนลองมาดูนะคะ Say the sentence and draw the time on the clocks. ให้นักเรียนพูดประโยคนะคะ sentence ประโยคอ่ะประโยคทุกประโยคเลยที่เขาให้มา แล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยได้ลองจินตนาการนะคะ ว่าเข็มสั้นเข็มยาวเนี่ยควรอยู่ตรงเลขไหน ของบนนาฬิกาที่เขาให้มานั่นเอง มาดูข้อแรกค่ะ The first I eat breakfast at half past six. Half past six. Half คือ it mean half it mean is สามสิบ นาทีหรือครึ่งชั่วโมงใช่ไหมคะ ก็คือเข็มสั้นจะอยู่ระหว่างอะไร half past six เข็มสั้นอยู่ที่ อ่า เลขหกใช่ไหมคะ six คือเลขหกนั่นเอง อ่า six คือเลขหกก็คืออยู่ในระหว่างเลขหกกับเลขเจ็ดใช่ไหมคะ half ก็คือครึ่ง เข็มยาวก็ชี้ไปที่เลขหกนั่นเอง เข็มยาวชี้เลขหก เข็มสั้นชี้ระหว่างกลางกับเลขหกกับเลขเจ็ดเนาะ มา number two I eat breakfast at seven o'clock. I eat breakfast at seven o'clock. O'clock ครูได้แปลไปแล้วมันคือ แปลว่าอะไรคะ แปลว่าตรงใช่ไหมคะ คือเป็นเวลาแบบจุดศูนย์ศูนย์นเลย seven o'clock ก็คือเจ็ดโมงใช่ไหมคะ อ่า เข็มสั้นชี้เลขเจ็ด เข็มยาวชี้เลขสิบสองนั่นเอง Number three I eat lunch at half past twelve. I eat lunch at half past twelve. กินอาหาร ฉันกินอาหารกลางวันตอน half คืออะไร เหมือนข้อแรก ครึ่งใช่ไหมคะ ครึ่งชั่วโมง หรือหรือ สามสิบ นาที past twelve twelve คือ สิบสอง ใช่ไหมคะ ก็คือ สิบสอง เข็มสั้นก็จะอยู่ในระยะ อ่า ระหว่าง สิบสอง กับเลขหนึ่งใช่ไหมคะ ส่วนเข็มยาวเนี่ยก็จะชี้ไปที่เลขหกเนาะ มาดูอีก อ่า อีกสามข้อค่ะ I eat lunch at one o'clock. One o'clock o'clock คือตรงตรงนักเรียนลองซิลองคิดภาพซิว่าควรจะอยู่เข็มเข็มควรจะอยู่ตรงไหนอ่ะเก่งมากค่ะ ก็คือเข็มสั้นเนี่ยจะชี้ไปที่เลขหนึ่งเข็มยาวจะชี้ไปที่เลขสิบสองนั่นเอง มา next number five I eat dinner at half past five ฉันกินอาหารเย็นตอนกี่โมงคะ half past five half คือครึ่งชั่วโมงใช่ไหมคะ หรือ สามสิบ นาทีอ่ะควรจะชี้ไปที่เลขไหน five เลขอะไรคะ อ่า ก็คือเลขเข็มสั้นจะอยู่ระหว่างเลข หก กับเลข ห้า ใช่ไหมคะ ส่วนเข็มยาวก็จะอยู่ที่เลข หก เลย เพราะว่ามันเป็นครึ่งชั่วโมงนั่นเอง มา number six the last I eat dinner at six o'clock six o'clock ลองเดาซิว่าอยู่ที่ไหน เข็มยาวอยู่ไหน เข็มสั้นอยู่ไหน เก่งมากค่ะ เข็มสั้นจะอยู่ที่เลข หก นั่นเอง เข็มยาวอยู่ที่เลข สิบสอง ก็คือเป็นเวลา หกโมงเย็นนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะอ่ะ ถ้าเราได้อยู่ในโรงอ่ะในโรงเรียนนะคะ ถ้าเราได้ on-site นะคะ อันนี้ก็จะให้นักเรียนเนี่ยได้ลองไปถามเพื่อนๆนะคะ Topic มันคือ ask three friends write down write down the time they say ให้นักเรียนเนี่ยไปถามเพื่อนๆนะคะว่าอ่ะมีประโยคมาให้ มีประโยคมาให้ มีกี่ประโยคคะ Two ใช่ไหมคะ two sentence อ่ะ the first what time do you eat breakfast and what time do you eat lunch แล้วก็มีอีกอันหนึ่งค่ะ อยู่อีกสไลด์หนึ่งคือ what time do you eat dinner ก็คืออันนี้ อ่ะ สมมุติว่านักเรียนไปถามเพื่อนว่าสามคน อ่ะ ไปถามส้ม คนชื่อส้ม what time do you eat breakfast ส้มตอบมาว่า I eat breakfast at half past six นักเรียนก็เขียนไป อ่ะ คนที่สองตอบอะไร I eat breakfast at seven o'clock ก็คือเจ็ดโมง คนแรกคือหกโมงครึ่งใช่ไหมคนที่สองคือเจ็ดโมง คนที่สาม I eat breakfast at half past seven ก็คือเจ็ดโมงครึ่งนั่นเอง อ่ะ คนที่สองอ่ะ มานี่ ประโยคที่สอง What time do you eat lunch คุณรับประทานอาหารตอน ตอนตอนกลางวันเนี่ยกี่โมง เวลาเท่าไหร่ อ่ะ ถามคนเดิมก็คือส้มนั่นเอง ส้มบอกว่า I eat lunch at twelve o'clock กินตอนไหนคะ twelve o'clock สิบสองโมงตรงก็คือเที่ยงตรงนั่นเอง อ่ะ พลอยคนที่สอง I eat lunch at half past twelve คนแรกเที่ยงตรง คนที่สอง half ก็คือครึ่งใช่ไหมคะ ก็คือเที่ยงครึ่งนั่นเอง คนที่สาม I eat lunch at one o'clock one o'clock ก็คือบ่ายโมงนั่นเองนะอันนี้คือคำถามที่สามค่ะ What time do you eat dinner? คุณกินอาหารเย็นตอนไหน รับประทานอาหารเย็นตอนไหนอ่ะส้มตอบว่าอะไร I eat dinner at five o'clock. Five o'clock คือกี่โมงคะห้าโมงเย็นนั่นเองนะคะพลอยคนที่สอง I eat dinner at half past five. Half ครึ่ง five ห้าก็คือห้าโมงครึ่งนั่นเอง คนที่สามเจนนี่ I eat dinner at six o'clock. Six o'clock ก็คือกี่โมงหกโมงเย็นนั่นเองคือ สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ หรือหกโมงเย็นใช่ไหมคะ มา อันนี้มาให้นักเรียนได้ลองจินตนาการไปพร้อมๆกัน Topic: Write the time show on this o'clock. ดูนาฬิกา Look at a clock. ดูนาฬิกานะคะ ข้อที่หนึ่งกี่โมงคะ เข็มสั้นชี้เลขหก เข็มยาวชี้เลขสิบสอง Is อ่ะ six o'clock นั่นเอง Number two เข็มยาว สิบสอง เข็มสั้นชี้เลขหนึ่งก็คือกี่โมงคะ one o'clock หรือเรียกง่ายๆคือบ่ายโมงของไทยใช่ไหมคะ Number three เข็มสั้นอยู่ระหว่างเลขเก้ากับเลขสิบ เข็มยาวอยู่ที่เลขหก เลขหกนี่คืออะไรคะ สามสิบ นาที สามสิบ นาทีเราก็จะพูดกันว่า half past nine นั่นเองก็คือเก้าโมงครึ่งนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ number four number four อยู่ระหว่างเลขสามกับเลขสี่ เราต้องพูดว่าเลขอะไรคะ เลขสามใช่ไหม เข็มยาวคือครึ่งก็คือ half half past three นั่นเองบ่ายสามครึ่งค่ะ number five อ่า มันเป็นเวลาตรงเป๊ะเลย เราต้องพูดว่าอะไรคะ two o'clock นั่นเอง number six อยู่ระหว่างเลขสี่กับเลขห้า มันยังไม่ถึงเลขห้า ก็คือเป็นเวลาในช่วงระยะระยะเวลาเนี่ยเป็นช่วงของเลขสี่ใช่ไหมคะ ก็คือ half past four นั่นเอง อ่ะ topic B draw the time on this clock ให้นักเรียนวาดเข็มนาฬิกา อ่ะ นักเรียนลองจินตนาการซิ มีสามข้อเองค่ะ สามข้อเอง Number one is half past one เข็มยาวกับเข็มสั้นควรอยู่ที่ไหนคะ half คือครึ่ง อ่ะ เข็มยาวนักเรียนก็รู้แล้วว่าเข็มยาวคือ half ครึ่งต้องอยู่ที่เลขหกใช่ไหมคะ เข็มยาว เข็มยาวอยู่ที่เลขหก เข็มสั้นอยู่ที่เลขหนึ่งอ่าหนึ่งกับสองนั่นเองอยู่ระหว่างหนึ่งกับสอง Number two is nine o'clock ตรงเป๊ะเลย ตรงเป๊ะ ตรงเป๊ะ อันไหนคะ เข็มยาวอยู่ที่เลขสิบสอง เข็มสั้นอยู่เลขเก้า Number three is half past Eleven. It's half past eleven. Half คือครึ่ง eleven คือสิบเอ็ด เข็มสั้นอยู่ที่ไหน เข็มสั้นอยู่ระหว่างอะไร อ่าขอโทษนะคะ eleven ก็คืออยู่ในระหว่างเลขเจ็ดกับเลขแปดนั่นเอง eleven อ่าขอโทษนะคะ ไม่ใช่เลขสิบเอ็ดนะ eleven คือเลขเจ็ดนั่นเอง ก็คืออยู่ระหว่างเลขเจ็ดกับเลขแปด half ก็คือครึ่งนั่นเองค่ะนะขอโทษด้วยนะคะที่พูดคำศัพท์ผิดอ่ะต่อมาค่ะ homework นะคะนักเรียน อันนี้คือ homework. Open your book on the page nine um ninety-five and ninety-seven อ่ะมาดูหน้า เก้าสิบห้า ก่อนเลยค่ะ การบ้านนะคะ หน้า เก้าสิบห้า Draw the time on this clock เหมือนอันเมื่อกี้เลยค่ะ ให้นักเรียนนะคะวาดเข็มสั้นกับเข็มยาวลงไปในนาฬิกาของตัวเองนั่นเอง มีทั้งหมด แปด ข้อค่ะ อันนี้ ข้อแรกนะคะ is half past two ก็คือ half คือครึ่ง two คือ สอง ก็เข็มสั้นจะอยู่ในระหว่างเลข สอง กับเลข สาม ใช่ไหมคะ ส่วนเข็มยาวก็จะอยู่ที่เลข หก เนาะ อ่ะ ไล่ลงมาค่ะ is one o'clock ก็คือ บ่ายหนึ่งบ่ายโมงเป๊ะเลย อันที่ สาม is half past ten สิบโมงครึ่งนั่นเอง อันที่สี่ is half past five อ่ะ แปลว่าอะไร อันที่หกอ่ะ อันที่ ห้า ค่ะ number five is six o'clock อันบนค่ะกรอบสีม่วง is six o'clock. Next is half past three. Next is nine o'clock. Is nine o'clock. Next is seven o'clock. อ่ะ อันนี้ก็ให้นักเรียนนะคะ วาดเข็มสั้นเข็มยาวลงไปในนาฬิกานะคะ And topic B, write the missing word ให้นักเรียนนะคะ ตอบเรื่องเวลาลงไปค่ะ เขาจะมีรูปภาพมาให้ใช่ไหมคะ อ่ะอ่ะเป็นการทานอาหารเช้า breakfast lunch กลางวัน dinner คืออาหารเย็น I eat breakfast at ให้นักเรียนเติมเวลาลงไป นี่ I eat lunch at จุดๆ I eat dinner at จุดๆ นักเรียนก็ดูเวลานะคะว่าคุณจะตอบว่าอะไร อย่างเช่น ข้อแรกเลขเข็มยาวอยู่ระหว่างเลข หก กับเลข เจ็ด อ่ะ เข็มยาวอยู่ระหว่าง อ่ะ เข็มสั้นค่ะ ขอโทษค่ะ เข็มสั้นอยู่ระหว่างเลข หก กับเลข เจ็ด เข็มยาวอยู่ที่สาม หกโมงใช่ไหมคะ คือเวลาเท่าไหร่คะ หกโมงครึ่งใช่ไหมคะ นักเรียนจะตอบว่าอะไร เออ คราวนี้ก็หมดแล้วค่ะการบ้านนะคะ บ๊ายบาย นักเรียน See you next time.